เท่าไหร่ลูก วันนี้พาเพลินมาทำหมันที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะพระราม 9นะคะ นั่งลงรอคุณหมอก่อน
บ้าพลังอย่าบ้าพลังขึ้นมา รอ รอหมอรอหมอ
รอคุณหมอก่อนลูก เก่งมากพาเพลินเก่งมาก ฮะ
มาแต่เช้าอีก
มาแต่เช้าเลยหิวข้าวรอก่อนนะลูกนะ ขา พาเพลิน สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน เก่งมาก ตื่นเต้นไปหมดทุกอย่าง หนูมองซ้ายมองขวาเห็นไหมคะ <laughs> เมื่อกี้น้องโวยค่ะใส่หิวข้าว เหรอ น้องหิวเหรอ
อย่าไปมองมันนี่เดี๋ยวมันก็
น้อง รอก่อนนะ
รอก่อนนะรอก่อน
ไปเลยให้คุณหมอเลย
ถึงนอนแม่เลยเหรอ
โอเค น้องไป ทำเตรียม เปิดสายน้ำเกลือนะคะเดี๋ยวต้องขึ้นไปแอดมิดเนาะ <laughs> ตกใจเสียงน้องเหรอลูก ฮะ เหรอ
เศร้าหมาเหงา
มาที่ใส่ลำโพงหมาหง่อยไปแล้วค่ะ เตรียมขึ้นแอดมิดข้างบนแล้วนะคะ
หมาหงอยหมาหงอย
เป็นการใส่ลำโพงครั้งแรกลำโพงหมาหง่อยหมาจะหง่อยหง่อยไหม
หงอยไหม
หมาหง่อยไหมลูก
หมาไม่หงอยแล้วหมาหิว
หมาหิวข้าวเดี๋ยวค่ะ
นี่ไง
มาแล้วตามพี่มาแล้วแล้วไปนู่นเลยไปนู่นเลยโอ้ยไปเลยค่ะพาเพลิน น้องจะต้องคืนนี้น้องต้องนอนอยู่ที่นี่นะคะ หนูรอแม่อยู่นี่นะ ใจเป้า พาเพลินเก่งเนาะ
เก่งนะ
เห็นไหม พี่คุณหมอเขาดูแลอย่างดีลูก มารับน้องกลับบ้านแล้วนะคะ รอแป๊บนึงลูกรอคุณหมอคนสวยแป๊บนึง นี่ไง นั่งข้างๆคุณหมอหน่อย อย่าโดดอย่าโดดนะมารับพาเพลินกลับแล้วนะคะขอบคุณคุณหมอและทีมงานมากๆเลยค่ะโอ้ย โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ